ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้เฮียก็ จะมารีวิวนะครับ การติด ฟิล์มกระจกนะครับ ก็วันนี้เฮียก็ไม่อยากออกไปข้างนอกนะฮะ <laughs> ช่วงนี้โควิดนะครับ ก็เลยอยากจะเปลี่ยน ฟิล์มกระจกนะครับ ก็เลยซื้อมาเปลี่ยนเองที่บ้าน ก็วันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราติดตามกันดูนะครับ ว่าเฮียจะจะทำได้ไหมนะครับ ก็ที่วันนี้ที่เขาจะเตรียมมาก็คือนี่ครับฟิล์มกระจกที่เราต้องไปซื้อมานะครับสองก็คืออ่าเป็นเหมือนน้ำยาเป็นผ้าเปียกกับผ้าแห้งนะครับสองตัวที่มันมีผสมน้ำยาทำความสะอาดไว้แล้ว แล้วก็ทำแล้วถ้าเกิดว่าเราเช็ดแล้วเนี่ยมันจะทำให้ กระจกเนี่ยมันติดดีขึ้นนะครับ ก็หนึ่งก็คือเป็นแบบผ้าเปียกแล้วก็ผ้าแห้งนี้นะครับ เช็ดเสร็จอย่างที่สามก็คืออันนี้คือสำรองไว้นะครับ เป็นน้ำยาไล่ไล่น้ำยากระจกนะครับ ไล่ฟองอากาศนะครับสำหรับตัวที่เป็นติดฟิล์มกระจกจะต้องใช้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีมีเหมือนฟองอากาศอยู่แบบขอบของฟิล์มกระจกนะครับ อย่างที่ห้าก็คือเนี่ยครับสติกเกอร์นะครับ เอาไว้สำหรับ ดูดดูดฝุ่นนะฮะแตะ ดึงฝุ่นออกเพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์อื่นๆใดๆ หรือว่าไอ้ใช้ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเรายังไงคือต้องเตรียมไว้ก่อนนะครับ ก็คือสติกเกอร์หรือว่าตัวเป็น สกอตเทปนะครับ ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าเฮียจะทำได้ยังไงทำพลาดทำแย่แค่ไหนนะคะคือก็ก็ลองฝึกดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ฟิล์มกระจกมันราคาถูกมากเลยอ่ะเฮียไปดูใน Lazada สิบบาทเก้าบาทยี่สิบไม่ถึงไม่ถึงยี่สิบอย่างเงี้ยครับ ก็ซื้อมาลองเปลี่ยนดูนะครับ ถ้าไปเปลี่ยนที่ร้านนี่ขั้นต่ำแปดสิบนะครับ ถ้าแบบดีๆหน่อยอาจจะ หกสิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางร้านอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเราเราลองแบบมาเปลี่ยนเองได้ก็ก็ดูเป็นแบบเป็น skill ที่เราเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับยังไงเดี๋ยวติดตามดูกันนะครับเป็นยังไงนะครับ กี้นี้แบบแย่มากอ่ะแบบ เอ่อ มันมันเหมือนแบบมีเศษของกระจกฟิล์มอันเก่าอ่ะเข้าไปอยู่ข้างใน <laughs> ขนาดเราวางแล้วนะมันก็ยังมีเหมือนมีฝุ่นอ่ะเฮียก็ได้แบบดันขึ้นมาแล้วก็แบบ เอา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 สกอตเทปอะไปแปะเอาแบบฝุ่นออกเออแล้วแบบ เราก็ทำเท่าที่ทำได้แล้วอะแล้วก็แบบแปะเข้าไปใหม่ มันก็ยังมีฟองอากาศอยู่พอมีฟองอากาศอยู่แล้วก็ดันขึ้นมาแล้วก็แปะลงไปใหม่แล้วก็รีดรีดอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยเออก็คือแบบถามว่าหายไหมมันก็หายอยู่อะแต่ว่ามันก็ คือสภาพแบบคือมันก็ยังมีเศษฝุ่นบางบางบางชิ้นอะอยู่ข้างในกระจกฟิล์มกระจกเนี้ยแล้วเราก็แบบ คือมันมันไม่ได้แย่ขนาดว่าแบบเห็นชัดอ่ะเออมีเล็กๆบางๆเราก็แบบเอองั้นพอใจละเพราะว่าเรา เราทำได้เท่านี้จริงๆ <laughs> เราทำได้เท่านี้จริงๆแล้วแบบเออทำเท่าทำเท่าดีสุดได้เท่านี้เราก็แบบพอใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าเราไม่ได้ไปที่ที่ร้านเพราะว่าที่ร้านเขาเอาแปดสิบใช่ไหมเราทำเองเราสั่งเองอ่ะเราเสียแค่ยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบ อ่ะคุณภาพตามความสามารถแล้วกันนะครับเดี๋ยวต่อไปเฮียจะลองติดฟิล์ม เอ่ออีกเครื่องหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะโอเค ก็เหมือนเดิมนะ ตัวนี้เขามีฟิล์มด้านหลังมาด้วยนะครับเฮียติดฟิล์มกระจกด้านหลังนะ ก็ ก็สาธุนะจ๊ะ <laughs> ว่ายังไง อ่าเดี๋ยวต้องมาดูก่อนโอ้คือแบบ แกะมาแล้วแปะเลยอ่ะเออ นี่คืออย่างนี้ใช่ไหมเออโอเคอ่ะ ทำเหมือนเดิม อ่าทิชชู่เปียก ทิชชู่แห้ง ก็เหมือนเหมือนเหมือนประกบลงไปแล้วอ่ะมันมันมันไม่พอดีอ่ะถึงใส่น้ำยาลงไปมันก็ไม่ไม่โอเค เหมือนกระจกมันไม่ไม่ใช่อ่ะ มันก็ไม่ใส่เพราะว่าใส่ไปแล้วมันก็ ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น เริ่มเป็นห่วงแล้วกับไอ้ กับไอ้ฟิล์มกระจกที่ที่ซื้อมาจากร้านเดียวกัน อืม อ่ะ อ่าฟิล์มกระจกด้านหลัง ไม่ติดก็ได้ เพราะว่าดูแล้วน่าจะมีปัญหา นี่เขาเหมือนติดฟิล์มแบบชั่วคราวมาให้อะนะ ต้องแกะออกก่อน ค่อนข้าง นะคือช่วงแรกๆก็ โอเคครับ เออ คือคือถ้าจะใครจะจะถ้าใครจะจะจะทำอ่ะก็คืออย่างน้อยก็คือมันครั้งเดียวคงไม่เสร็จอ่ะคือต้องดึงออกแล้วก็แบบมานั่งเช็คว่ามีฝุ่นไหมอย่างเงี้ยคือต้องทำใจเลยว่าแบบถ้าเรามือไม่นิ่งหรือว่าเราเราเต็มที่แล้วอ่ะมันก็มันก็ต้องมีสภาพแบบเนี้ยนะครับก็เป็นกำลังใจทุกคนนะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับที่ติดตามจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับก็ ก็ก็เท่าทำเท่าที่เราพอใจอ่ะเออเฮียก็พอใจละโอเคเพราะว่ามันก็ถูกดีนะครับครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ